ข้อที่หก อืม เขาบอกว่าคุณเนี่ยจะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะได้ คุณก็อาจจะงง เออ เอ๊ะ ทำไมนิ่วเนี่ยมันไปอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะนะ แต่ทำไมมันมาเกี่ยวกับเรื่องคลื่นไส้อาเจียนได้นะ เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่า เอ่อ มันใช้ระบบประสาท คือมันเป็นระบบประสาทร่วมกันนะ คือระบบประสาทที่เกี่ยวข้อง ของระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยนะคะ กับระบบที่เกี่ยวกับระบบประสาทในลำไส้ในท้องเราทั้งหมดเนี่ย มันก็ส่งสัญญาณขึ้นไปที่ระบบประสาทในสมองเรานั่นแหละ พอมันปั่นป่วนคลื่นไส้อา พอมันไม่ ไม่ปกติอ่ะ มันก็เลยมีการปั่นป่วนคลื่นไส้อาเจียนเช่นเดียวกันนะคะ นิ่วในไตเนี่ยนะคะ นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่มีขนาด เอ่อ มันจะมีขนาดประมาณ สี่ มิล มันจะไหลออกมาเองทางปัสสาวะได้เนี่ยภายใน สามสิบเอ็ด วัน แล้วก็สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นขนาดที่แบบใหญ่เกินนะ ประมาณ หก มิล ใหญ่กว่า หก มิลขึ้นไปเนี่ยนะคะ เอ่อ เขาบอกว่ามันจะอยู่สักประมาณ สิบสอง เดือนหรือเกือบปีอะ แล้วมันก็จะค่อยๆออกมาเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดมันใหญ่กว่า เก้า เก้า มิลหรือ สิบ มิลเนี่ยนะคะ โอ้โห มันใหญ่ขนาดนั้นมันไม่ออกมาแล้ว นี่ค่ะ ถ้ามีอาการนะคะ ต่างๆเหล่านี้นะ ให้รีบไปพบแพทย์เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันยังเป็นขนาดเล็กๆอยู่คุณจะไม่มีอาการเหล่านี้